Honda ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ สองพันสิบเก้า นะครับผมใส่แฟริ่งคาร์บอนนะครับซ้ายขวาแต่ว่าจะเป็นแฟริ่งตัวนี้นะครับคาร์บอนดำนะครับแล้วก็ลูกค้าให้อุดปิดตรงนี้เลยปิดรูไฟเลี้ยวเดิมไปเลยนะฮะแล้วก็เป็นคาร์บอนแดงนะครับนี่คาร์บอนดำคาร์บอนแดงนะครับ นี่เลยนะ ดูโดนแสงตกกระทบก่อน นี่ นะครับหลายคนก็ถามมาว่าแบบเอ้ยใส่คันไหนอะที่เราลงไปก็นี่เลยนะครับ คาร์บอนแดงเฟี้ยวๆใต้ไฟแล้วครับแล้วก็ตัวสามเหลี่ยมแฟริ่งนะอันนี้เราใส่ล้อไปละ นะครับนะ เดี๋ยวเหลือใส่ใต้ฟงใต้ไฟก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ
Two thousand years later.
เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วครับกับเจ้า Honda ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ สองพันสิบเก้า นะครับโปรเจกต์คาร์บอนดำแดงนะครับแต่ว่ายังไม่จบเพียงเท่านี้อันนี้คือเปิดหัวเล่นๆนะครับผมนะเริ่มเลยหน้ากากหน้าคาร์บอนนะครับผมหน้ากากหน้าคาร์บอนถัดมาจะเป็นใต้ไฟ นะครับคาร์บอนแดงนะครับนะใต้ไฟใต้หน้ากากคาร์บอนแดงนะครับสามเหลี่ยมคาร์บอนนะครับสามเหลี่ยมแฟริ่งสามเหลี่ยมคาร์บอนแดงนะครับผม แฟริ่งใหญ่คาร์บอนดำปิดรูไฟเลี้ยวให้เลยนะครับลูกค้าขอมาจัดให้นะครับ <coughs> คันนี้ใส่กระจก กระจกเป็น แซด เอ็กซ์ สิบ นะครับมีไฟเลี้ยวให้ด้วยนะครับ นี่ สวยจริงนะครับเดี๋ยวครึ่งหลังเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับเอาครึ่งนี้ไปก่อนนะครับเก็บสภาพกันอีกยาวไกลแล้วผมมารีวิวใหม่เดี๋ยวเราจัดการให้เต็มระบบแน่นอนอันนี้เป็น อี พี แรกเอาไปให้ดูก่อนส่วน อี พี ถัดไปจะเป็นคันไหนหรือจะเป็นคันนี้ต่อไปอะไรไงเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีนะครับก็ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะครับแล้วก็ใครที่อยากได้คาร์บอนของแต่งจุกจิกพาตกพาแต่งทักลิงก์เพจร้านมาได้เลยนะครับเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างทั้งเฟซส่วนตัวและเพจนะครับผมนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ขอบคุณสำหรับการติดตามครับขอบคุณครับสวัสดีครับลิ้นรวยอีกแล้วนะฮะ ก่อนฝนจะตก ฮั่นนะอยากจบครบ พี ที นะครับ